สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแปลงผักสวนครัวหลังบ้านของสวนเวสเทิร์นฮิลนะคะ ซึ่งไม่ได้ปลูกแต่กระบองเพชรหรือไม้แล้งเนาะ เรายังมีสวนผลไม้เล็กๆ แล้วก็แปลงผักสวนครัวหลังบ้านด้วย นี่นะคะ นุชจะพามาเก็บผักก็คือหัวไชเท้าหรือ radish นะคะ ครบกำหนดเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบห้า วัน หนูคิดว่ามันน่าจะกำลังดีไม่อ่อนไม่แก่เกินไป แล้วหัวเขาเนี่ยโผล่ขึ้นมาบนดินค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วหัวก็มีขนาดใหญ่ก็เลยเก็บ เอาไปทำอาหารเย็นเลย อันนี้คือโฉมหน้านะคะ ป้าม่วยค่ะของบ้านเราเอง เป็นคนที่ปลูกดูแลนะคะ สวนผักสวนครัวเนี่ยทุกอย่างเลย ส่วนนุชเนี่ยก็มีหน้าที่แค่ว่าทำบล็อกหรือแปลงเนี่ยค่ะ โครงสร้างของแปลงผักหลังบ้านเนี่ยไว้ แต่ว่าคุณป้าเนี่ยเป็นคนที่เริ่มตั้งแต่เพาะเมล็ดปลูกผักดูแลรดน้ำเนี่ยทุกอย่างที่เราเห็นหลังบ้านเลยทุกแปลงเลยเขาเป็นคนที่ดูแลเนาะทำให้เรามีอาหารเย็นวันนี้กินค่ะ ผักค่อนข้างที่จะอวบขาวใหญ่มากๆเลย ผักสวนครัวหลังบ้านเรานะคะ มีด้วยกันหลากหลายมีทั้งพืชหัว แล้วก็เป็นพวกไม้เลื้อยอย่างนี้นะคะ ก็มีเหมือนกันทั้งปลูกยากปลูกง่าย แล้วก็ทดลองปลูกค่ะ อันนี้เป็นการปลูกผักครั้งแรกของครอบครัวเราเลย เพราะปกติเนี่ยเราจะซื้อผักกินจากห้างหรือว่าตลาดนัดเนาะ ครั้งนี้เป็นการลงมือปลูกแล้วได้ผลผลิตค่ะ ก็คือเห็นผลจริงได้ผลผลิตมากินจริงๆเลย แล้วก็มันเยอะเงี้ย เราก็แจกเพื่อนบ้านข้างบ้านด้วยค่ะ สิ่งหนึ่งที่น่าดีใจสุดๆของการทำแปลงผักสวนครัวนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยทั้งครอบครัวได้ลงมือลงแรงช่วยกันนะคะ สร้างมันขึ้นมาจากการที่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย แล้วพอเราทำมันขึ้นมาเนี่ย ผลตอบแทนของการลงมือทำเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยตอนทำเนาะ ทั้งยกทั้งขุดหลุมทั้งพรวนดินยกดินอะไรแบบนี้ค่ะ คือมันมีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม คือเราสามารถได้กินจริงๆอะค่ะ ลงมือปลูกก็คือปลูกพืชหวังผลก็คือได้ผลจริงๆ เห็นจริงๆ อิ่มจริงอะไรแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆ และผักของเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันปลอดยาฆ่าแมลง ไม่ต้องกลัวเลยค่ะเวลากินเนี่ย ยังมีผักหลากหลายชนิดนะคะที่ยังรอการเก็บเกี่ยว ซึ่งหัวไชเท้าเนี่ยเป็นผักชนิดที่สองที่ปลูกมาชนิดแรกที่ได้กินไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแตงกวาค่ะ ส่วนหัวไชเท้าเนี่ยเป็นอย่างที่สองที่นำมาทำอาหารได้สำเร็จเรียบร้อยทำแกงส้มไปแล้วนะคะ แล้วก็แจกเพื่อนบ้านข้างๆบ้านด้วยค่ะ โอ้โห มีความสุขมากๆเลย ไว้นุชจะมาอัปเดตอีกทีว่ามีผักอะไรที่ประสบผลสำเร็จหรือว่ามีปัญหาอะไรระหว่างการปลูกนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย